มากินปลาเด้อทุกคนเอ้ย แรกๆก็ว่าสิได้มาผู้เดียวหั้นละ ส่วนหมู่ก็ยากยาก เอาไปเอามาก็ได้สิบคนบัดนี้พอดีม่วน งานนี้ลุยเองถืกปิงจับแล้วตัวหนึ่ง สาวเตียวก็ลุยได้ใจขนาด สี่บอนหนึ่งก็ไปบอนหนึ่งเจ้านี่เนาะ ข้อยยังบอกว่านั่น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  เอาแยงมาก็บ่ได้สอนขี้คร้านขี้คร้านสาวทอกกับสาวหวางก็ได้ ปลาทุกคนมาเบิ่งปลานี่นี่ ขนาดกลางได้ข้าวเดียว เต็มมองเลย เสานี่ก็เยอะเข้าแห้งแห้ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ มามามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูปิ้งแล้วก็ต้มหัวปลาแล้วก็ก้อยนำเด้อพี่น้อง เบิ่งเคียงก็คักแล้วนะ อยู่ป่าอยู่โคกเนาะ อันนี้คนถากิน โอ้ยเสียดายเด้ลืมถ่ายตอนก้อยปลา มาเบิ่งอาหารของเฮามื้อนี้ได้หยังแหน่ สีสันก็น่ากินอยู่เด้ มีตำบักหุ่งนำ มาเบิ่งบรรยากาศตอนกินป๊าดคือสิแซ่บคักเนาะซุเจ้า ข้อยผู้ถ่ายคลิปนี่บ่ทันได้กินอยู่ บรรยากาศมื้อนี้ก็คักหลาย มื้อหน้าไปมื้อ กินแล้วแล้วก็ไปงมหอยต่อเด้อ มียอมเบอง่ายๆ ได้ทั้งปลาทั้งหอยพร้อม สาวทอกก็โซหาหาวขนาด